วิธีการรับซองนะคะ ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ พอเรากดที่ลิงก์ที่คอมเมนต์ไปแล้ว ช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา เป็นเบอร์ที่เราไปสมัครแอป True Money Wallet นะคะ เสร็จแล้วก็กดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเลือกซองเสร็จเขาก็จะบอกว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่กดไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว เท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงิน ยังไงก็รอโอกาสหน้านะคะ ช่องนี้ Money ออนไลน์ไม่ได้แจกแค่วันนี้วันเดียว ไม่ได้แจกแค่คลิปนี้คลิปเดียว แจกบ่อย แจกทุกวัน ใครยังไม่เคยได้ ใครไม่ทันก็รอโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ มาแจก Wallet ใครที่ ไม่เคยได้ก็เอาใจช่วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่เคยดูคลิปเลยก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็อยู่ที่เราละกันนะคะ เพราะว่า พี่ก็พยายามหามาแจกให้ แต่ว่าในเมื่อเอามาแจกแล้วเราไม่สนใจที่จะดู เราไม่สนใจที่จะศึกษาก็ช่วยไม่ได้นะคะวันนี้แจก wallet นะบอกอีกรอบนึง แต่ก่อนที่จะไปแจก wallet ฝากนิดนึง ใครที่ เป็นสายออนไลน์ที่หาเงินเข้า ธนาคารขอฝากเว็บนี้ไว้หน่อยนะคะ เว็บนี้ เป็นเว็บกดดูวิดีโอแล้วได้เงิน 1 วันเราจะดูวิดีโอได้ 5 ครั้ง 1 ครั้งเราจะได้ครั้งละ 3 บาท เท่ากับว่า 1 วันน่ะเราจะได้ 15 บาทจากเว็บนี้ นี่นะคะเนี่ย อันนี้คือที่นุชได้มาเมื่อตอนกลางวันนะคะ ที่ทำคลิปไปใน Money Channel อันนั้นน่ะได้แล้ว 15 บาท ส่วนวิธีการสมัครถ้าใครอยากเล่นจริงๆนะ ลิงก์ปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ วิธีการสมัครของเขาสมัครไม่ยาก ใส่เบอร์มือถือ ตั้งรหัสผ่านแล้วก็กดรับรหัสแล้วก็เอารหัสที่เขาให้มาใส่แล้วก็กดสมัครสมาชิกแค่นี้เองค่ะ วิธีการสมัครของเขาไม่ยากนะ ส่วนการทำงานก็ไม่ยากเหมือนกัน เรามาตรงวิดีโอตรงนี้ เสร็จแล้วให้เรากดตรงนี้นะคะ ตรงที่เขาเขียนว่าเริ่มดูนี่ เดี๋ยวจะมีวิดีโอขึ้นให้เรา ดูวิดีโอไปเรื่อยๆ กดดูหนึ่งครั้งจะใช้เวลาอยู่ที่ 15 วินาที ส่วนถ้าใครอยากจะแนะนำเพื่อนก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้นะคะเดี๋ยวโน้ตขอเข้าระบบแป๊บนึงนะ โอเค อันนี้เข้าระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะแนะนำเพื่อนเมนูสุดท้ายตรงนี้ นี่เราก็กดที่คำว่าเชิญเพื่อนๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะคะ คือ เอาจริงๆอ่ะ คือเว็บเนี้ยมันเป็นเว็บที่มาใหม่ แล้วก็ อยากให้เล่นฟรีเท่านั้นนะคะ คือคนแนะนำอ่ะเขาบอกว่าเว็บเนี้ยสายฟรีมันถอนได้ 100% แต่ว่านุชสอบถามแอดมินเขาไปแล้วเขายังไม่ตอบมา ก็เอาเป็นว่าถ้าใครคิดจะเล่น ถ้าใครอยากจะเล่นก็ลองเล่นฟรีก่อน ส่วนอนาคตถ้าเขา สายฟรีมันเป็นยังไง หรือว่าการลงทุนมันเป็นยังไง เดี๋ยวนุชจะมาอัปเดตให้อีกทีละกันนะคะ ย้ำอีกรอบนึงนะ ลิงก์ของเว็บนั้นเดี๋ยวนุชปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ ส่วนการแจก wallet ในครั้งนี้มาที่ของเราเรื่องการแจก wallet วันนี้ขอแจก wallet อยู่ที่ 60 นะคะ ประเภทการสุ่มเหมือนเดิมจำนวนผู้ที่ได้รับซองเอา 58 คนละกัน โอเค สร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การสร้างซองสร้างให้ดูนะว่ามีการสร้างซองจริงๆ ว่ามีการทำกิจกรรมจริงๆ ไม่ได้สร้างซองให้คนดูคลิปทำตาม เพราะว่าหลายคนก็ บอกว่าทำตามแล้วเงินหาย ก็มานั่งโวยวายนู่นนี่นั่นไม่เอานะคะ อันนี้คือวิธีการทำให้ดูนะว่า มีการสร้างซองให้เห็นจริงๆ ว่าสร้างซองจริงๆอ่ะประมาณนี้ เวลาใช่เกือบลืมบอก เวลาในการลงลิงก์ วันนี้จะลงลิงก์ให้ตอน 4 ทุ่มละกันนะคะ เพราะว่านุชติดงานเดี๋ยววันนี้อยู่ดึกหน่อย ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ตอน 4 ทุ่ม อ่ะ 4 ทุ่ม ใครที่ ยังไม่เคยได้เอาใจช่วยนะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย การแจก wallet อะนุ่นไม่รู้หรอกว่าใครจะได้หรือไม่ได้ มันอยู่ที่ระบบเขาสุ่มให้ บางคนอาจจะบอกว่าทำไมได้แต่คนเดิมๆ คืออันนี้ก็พูดตามตรงนะว่าคนเดิมๆเขาดูคลิป เขาดูแล้วเขาศึกษาแล้วเขาเข้าใจว่าเขาจะต้องรู้ว่าเขาจะต้องมาตอนไหน แล้วเขาจะรู้ว่าเขาจะกดรับยังไงเขาถึงจะได้ แต่บางคนอาจจะเป็นแบบเพิ่งมาใหม่ แล้วก็เพิ่งกดรับครั้งแรกอาจจะได้เลย อันนั้นก็มันอยู่ที่จังหวะนะ คือไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง มีหน้าที่แจก ส่วนคนรับก็มีหน้าที่มากดรับ เอาให้ได้ เอาให้ทัน ส่วนเวลา ใครที่เม้นบอกเวลาเพื่อนขออนุญาตบล็อกนะ เพราะว่า ไม่เอาเปรียบกันนะคะ คือไม่เอาเปรียบ คนแจก ไม่เอาเปรียบเจ้าของช่อง ไม่เอาเปรียบเพื่อน และที่สำคัญไม่เอาเปรียบตัวเองนะคะ การแจกตั้งใจเอามาแจกจริงๆ คือมันก็แค่ดูคลิปเอง มันไม่ได้ทำอะไรยาก มันไม่ได้ทำอะไรยาก แค่ดูคลิปให้จบ ส่วน <laughs> คือก็พูดไปก็เท่านั้นแหละจริงๆ เพราะว่าคนไม่ดูยังไงเขาก็ไม่ดูเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก wallet ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตามยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแจก wallet ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ